พอเก็บอีกแล้วแหนแดงเต็มเต็มบ่อแล้วแน่นอัดเนียด <laughs> ก็เก็บไปตากนะครับซุมนี้เก็บไปตาก ซุมอยู่บ่อดินจังสิเก็บไป จังสิเอาให้ปลากินทุกมื้อ มื้อนี้ก็ เตรียม เข่งมาแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ เก็บ แหนแดงแล้วๆครับ บ่อนี้ กว้างประมาณเมตรแปดสิบยาวประมาณ เกือบห้าเมตรนะครับสี่เมตรกว่าเกือบห้าเมตร ก็จะได้ผลผลิตประมาณนี้ครับ ในหนึ่งอาทิตย์ได้สี่เข่ง นะครับได้ทั้งหมดสี่เข่ง นะครับ เข่งงามครับ ครับ โอกาสนี้ก็ มารีวิว ผ้าปูบ่อ <laughs> ผ้าปูบ่อซื้อมาจากร้าน การเกษตรอยู่ในจังหวัดเท่านี้แหละ ราคามวนละ หนึ่งพัน บาทสี่สิบเมตร ขนาดหนาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับนี่คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด แต่ว่า หญ้าทะลุขึ้นได้นะครับหญ้าเหี่ยวหมู <laughs> หญ้าเหี่ยวหมูทะลุขึ้นได้ นะครับคงจะต้องต่อไปคงจะได้ต้องได้เปลี่ยนนะครับ นะครับหญ้าเหี่ยวหมู ก็หญ้าเหี่ยวหมูก็ทะลุขึ้นหลายหม่องอยู่ <laughs> เก็บออกแล้วก็ฟ้องกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนบรรดานี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เลยนะครับ ไปถามมึง อยู่ในตลาดเฮาก็คือจะบ่แพงเพราะสั่งซื้อนะครับ ก็ จะไปถามมึงมาเปลี่ยนก็คงจะเป็นม้วนละพันกว่าบาทนี่แหละครับ ก็ยังอยู่ในช่วง วันที่ สี่เอ้ยวันที่ยี่สิบแปด <laughs> วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มา ตักแหนแดงอีกบ่อหนึ่งนะครับหลังจากตักไปแล้วบ่อหนึ่งได้สี่เข่ง ครับมาเบิ่งผลงานนะครับ บ่อนี้จะยักเข่ง <laughs> ติดตามไปนำกันนะครับ อาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับนี่คืออาทิตย์หนึ่งพอดี ครบอาทิตย์อาทิตย์ก่อนก็ตักเทื่อหนึ่งตากนะครับ ตักขึ้นมาตากเลยครับพี่น้อง ครับคำว่ามึง ติดตาม ว่า เก็บแหนแดงบ่อที่สองนี่บ่อ กว้างประมาณเกือบสองเมตรแล้วครับ ประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ แล้วก็ยาวประมาณสิบเมตรนะครับสิบ สิบเมตรสิบเอ็ดเมตรประมาณนี้นะครับ ผลออกมาก็คือ ได้ไปเจ็ดเข่งนะครับสำหรับบ่อนี้ บ่อน้อยได้ สี่เข่งบ่อนี้ได้เจ็ดเข่งนะครับรวมกันเป็นสิบเอ็ดเข่งนะครับแล้วเราก็เหลือไว้ในบ่อประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ อีก อีกอาทิตย์หนึ่งวันอาทิตย์หน้าก็มาเก็บอีก ก็จะได้ปริมาณพอกันนี่แหละครับ ครับ สำหรับบ่อนี้ก็ หญ้าเหี่ยวหมูก็ทะลุขึ้นมาอยู่ <laughs> ต่อไปคงที่ต้องเปลี่ยน ผ้ายางนะครับแต่บ่เปลี่ยนก็บ่เป็นหยังเพราะว่าขุดลงไปคือผู้กลัวอยู่ น้ำก็คือจะบ่ขาดนะครับ เก็บขึ้นมาได้แล้วสิบเอ็ด เข่งนะครับ เก็บแหนแดงมาแล้วสิบเอ็ดเข่ง บัดตานี้จะมาเตรียมการตาก แต่ว่าสิ ตั้งไว้ให้มันเสด็จน้ำจักหน่อยซะก่อน <laughs> แหนแดงอมน้ำ พอไปเทใส่ผ้าเลยมันก็ มันก็สิแห้งแต่ทางใต้นะครับ โอ้ยแห้งแต่ทางเทิงบ่แม่นแห้งแต่ทางใต้ทางใต้ก็สิเฉอะแฉะ ก็สิบ่แห้งนะครับก็สิต้องพลิกขึ้นมาแต่ว่านี่ว่าสิให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยเนาะครับแหนแดงก็จั่ง จักหน่อย จักสองสามชั่วโมงก็จั่งมาใหญ่นะครับ มาตากแหนแดงครับพี่น้องหลังจากเก็บขึ้นมาแล้ว มาผึ่งไว้จักคราวหนึ่งให้มันสะเด็ดน้ำ นะครับ ก็ มาเทออกแล้วก็ยายนะครับ มานี่นะครับมื้อนี้ลมแรงคัก ย้าน ย้านมันปลิวอยู่ดอกแต่ว่าช่วงช่วงยัง ยังเปียกๆอยู่บ่มีปัญหานะครับพอแห้งแล้วมันเบาเบาคักนะครับเบาครับก็ติดตามกันไปนะครับ คือ ประโยชน์ของแหนแดงก็คือสามารถเรา ถ้า สดๆเราก็เลี้ยงปลาได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้เลี้ยงหมูหยังได้เขาว่าเขาเจ้าว่าเนาะ พอเอามาตากแล้วเราก็ไปใส่กับกระถางต้นไม้นะครับหรือหรือว่าต้นไม้หรือผสมกับดินปลูกต้นไม้ได้เพิ่นว่านะครับ มีค่าเท่ากับ ปุ๋ยยูเรียว่าซั่นนะครับก็เอาไปเรื่อยๆแต่ว่าได้หลายชุดแล้วล่ะครับ อ่าตากได้หลายถุงแล้วประมาณ สามสี่ ถุงแล้วครับผม